สนับสนุนโดย AJ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าสินค้าเกษตรปลอดภยัยมองหาตราสัญลักษณ์คิวทำไรอะแหมารมดีชนะพี่เอ๊ะเดี๋ยวนะ นี่มันไม้มีค่าทั้งนั้นเลยนี่นาพี่จะมาปลูกในที่ดินสปกพี่ไม่กลัวผิดกฎบไม้หรอมันจะผิดได้ยังไงล่ะนี่งไงะระคาติดตามข่าวที่หน้าเฟซบุ๊กของสอปกปลูกได้เลยจริงเหรอจริงครับรเกษตรกรที่มีที่ดินสปกสามารถปลูกไม้เศรษฐกิจได้แล้วครับสปกได้ร่วมลงนามเอ็มูกับกรมป่าไม้เพื่อส่งเสริมการปลูกไม้เศรษฐกิจที่จะช่วยเพิ่มศักยภาพให้กับพื้นที่และที่สําคัญในอนาคตยังจะเป็นแหล่งสร้างรายได้ และเป็นกระดกให้กับลูกหลานด้วยครับว้าวแบบนี้ก็ดีดีไม้เศรษฐกิจปลูกได้เสริมรายรับขับ,คบเคลื่อนความ,วามยั่งยืน<ด>สู่พื้นแผ่นดินทองคำ<อ><อ> กลับมาในช่วงนี้นะคะเอาใจค่ะใครที่เป็นสาวกทุเรียนห้ามพลาดเพราะว่าจะพาไปลุยสวนทุเรียนหมอนทองอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะคะเนื้อทุเรียนเนี่ยเขาบอกว่าเหนียวนุ่ม,อมหอมแล้วก็เนื้อเนี่ยเป็นสีเหลืองนวลน,นะคะแม่น่าเสียดายเราสองคนไม่ได้ไปเพราะว่าตอนนี้น้องอิงกี้เขารออยู่ที่สวนอยู่แล้วตามน้องไปเลยค่ะ,คะ จากการทำงานทะเลเนี่ยช่วยให้ผ่อนคลายได้จริงๆเลยนะคะแล้วก็มาระยองทั้งทีเนี่ยใจอิงกี้คิดถึงแต่ทุเรียนหมอนทองอร่อยๆโอ้โหพูดแล้วน้ำลายไหลค่ะไปตามหากันดีกว่าทุกคนชอบกินทุเรียนพันอะไรกันคะชอบกินหมอนทองเหมือนอิงกี้หรอเปลา่า วันนี้กิ๊จะพาทุกคนมาตามหาทุเรียนหมอนทองสดสด,สดฟินฟินกันถึงส่วนที่จังหวัดระยองไปกันเลยค่ะทุเรียนหมอนทองของจังหวัดระยองเป็นอีกหนึ่งแหล่งทุเรียนที่ครองใจสายทุเรียนเยอะมากๆปัจจุบันมีพื้นที่ปลูก80,000กว่าไร่ให้ผลผลิตสูงถึง1 2 0 0 0 0ตันต่อปีและยังมีการส่งออกมากถึง78,000ตันต่อปีและแน่นอนว่าส่วนใหญ่จะส่งไปประเทศมหาอำนาจอย่างประเทศจีนนั่นเองค่ะ ปกติสภาพพื้นที่ของจังหวัดระยองเรามีความเหมาะสมในการที่จะปลูกทุเรียนอยู่แล้วนะฮะจังหวัดระยองเนี่ยเป็นพื้นที่ราบลุ่มซึ่งมีดินตะกอนที่ทับถมกันมายาวนานนะคะแล้วก็สภาพดินปรา่กาศเนี่ยนะคะระยองเนี่ยถือว่าอยู่ในเขต มรสุมเขตร้อนนะคะก็ถือว่าเหมาะในการที่จะปลูกทุเรียนอยู่แล้วมีลมทะเลพัดผ่านตลอดทั้งปีก็จะทําให้เนื้อของทุเรียนเนี่ยจะแห้งเหนียวนุ่มมีความหอมอละเอียดค่ะนะคะเนื้อสีเหลืองนวลน,นวน,นะคะอร่อยมากค่ะเหนียวนุ่มแล้วยางงี้ที่นี่เนี่ยมีพื้นที่การปลูกทุเรียนหมอนทองเนี่ย ทั้งหมดกี่ไร่แล้วปีปีหนึ่งให้ผลผลิตประมาณกี่ตันคะพื้นที่การปลูกทุเรียนของจังหวัดระยองเราเนี่ยเรามีพื้นที่ปลูกอยู่ประมาณ8ปดหมื่นไร่นะคะจังหวัดระยองมี8ปดอำเภอสามารถที่จะปลูกได้ทั้ง8ปดอำเภอแต่ว่าพื้นที่ปลูกที่หนาแน่นเยอะที่สุดก็คือที่อำเภอแกลงนะคะลำดับต่อไปก็จะเป็นในส่วนของอำเภอเมืองอำเภอบ้านค่ายอำเภอวังจันทร์เขาเชมเมาแล้วก็นอกนั้นก็ลดหลั่นกันไปนะคะในแต่ละปีเนี่ยเรามีผลผลิตออกสู่ตลาดเนี่ยไม่น้อยกว่า,าแสนสองหมื่นตัน ผลลิตดของเราเนี่ยส่วนใหญ่ เป็นลักษณะของการส่งออกเราได้มีการส่งเสริมการผลิตทุเรียนคุณภาพกันมาอย่างต่อเนื่องมีการรวมกลุ่มนะคะรวมกลุ่มเป็นในเรื่องของระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่นะ,ะซึ่งเรามีแปลงใหญ่ทุเรียนอยู่17กลุ่มด้วยกันนะคะสมาชิกก็จะได้รับความรู้ในกระบวนการผลิตจากเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในการที่จะพัฒนาทุเรียนของเราผลผลิตของเราให้ได้คุณภาพได้มาตรฐานอย่างที่เห็นอยู่ตรงนี้ นะคะอันนี้ก็เป็นกล่องบรรจุภัณฑ์ที่สำนักง,งานเษตจังหวัดเราได้มีการจัดทําแล้วก็สนับสนุนให้กับกลุ่มของแปลงใหญ่ที่<ฆ>ต้องการขายสินค้าออนไลน์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผลไม้ต้องได้คุณภาพทุเรียนต้องได้คุณภาพถือว่าเป็นเกรดพรีเมียมนะคะขณะนี้เนี่ยเรากําลังอยู่ระหว่างของการดําเนินการเคียนรูจุดแจ้งทางภูมิศาสตนะคะในเรื่องของ GI ค่ะเพื่อที่จะเป็นอัตลักษณ์ของทุเรียนหอนทองระยองค่ะ เราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะชิมทุเรียนที่มีรสชาติอร่อยนะคะแล้วก็เป็นอัตลักษณ์ของพื้นที่จากจังหวัดระยองนะคะต้องบอกว่าห้ามพลาดเลยสําหรับทุเรียนหมอนทองนั่นเองค่ะวันนี้ขอบคุณคุณสุพันนสามากนะคะสวัสดีค่ะโอ้โห,โโหต้องบอกว่าทุเรียนที่ส่วนนี้เนี่ยลูกใหญ่มากนะคะแล้วก็ น่ากินมากเลยอยากจะรู้ว่ามีเคล็ดลับในการปลูกยังไงบ้างที่ปลูกออกมาได้ดูน่ากินขนาดนี้คะก็ทั้นแรกเราก็ต้องเตรียมดินก่อนอกิ่งพนันเลือกกิ่งพันธุ์ที่ดีๆเราใช้กิ่งกระโดงเราไม่ใช้กิ่งข้างเราโูก้วทุเรียนมันจะสวยแล้วอย่างนี้ปีหนึ่งเนี่ยทุเรียนสามารถออกผลได้กี่รอบคะรอบเดียวค่ะรอบเดียวแต่ต้องดูแลมาตลอดทั้งปีใช่ปีละครั้งค่ะแล้วมีการจดบันทึกอะไรด้วยไหมคะจดจ้ะ เราใส่ปุ๋ยวันไหนให้น้ําวันไหนให้น้ําครั้งละกี่นาทีใส่ปุ๋ยอี่อ้ออะไรใส่ยาอะไรเชื้อราแบบไหนพอย้อนหลังดูได้ไงว่าเราใช้อะไรไปบ้างพอดูได้ว่าเราใช้ยาตัวไหนไปใช่อันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของมาตรฐาน GAP ใ,<ช>ใช่ไหมคะที่นี่จะมีแบบลงมาตัดแล้วก็เขาเอาไปส่งให้แล้วที่เหลือเป็นตกเกตตกตกไซส์เราก็ไปตลาด แบบลงนี่คือเกรดส่งออกใช,ใช่คะ่ะส่งออกจ้ะแล้วก็เกรดที่รองมาก็จะเป็นไปขายที่ตลาดใช่เกรดตกไซ์ก็ไปตลาดอืมอันนี้คืออะไรคะ QR code ค,ค,ค่ะมีชื่อคุณพี่หนูอยู่ด้วยมีมีพร้อมเลยที่อยู่เจ้าของสวนทีอยู่อยู่ตรงไหนตำแหน่งอยู่ตรงไหน,นบอกหมดทุกอย่างเลยค่ะวันนี้ขอบคุณพี่หนูมากนะคะค่ะเอาละคะ่ะถึงเวลาไปส่งทุเรียนแล้วพี่หนูคะไปกันเลย ชมภาพอย่างเดียวแล้วอยากทานไม่ยากนะคะคุณผู้ชมก็ตามไปซื้อได้เดี๋ยนี้ทันสมัยนะคะ,กะเกษตรออนไลน์กันได้หมดแล้วค่ะอยู่ที่ไหนเราก็สั่งซื้อผลไม้กันได้ส่วนในช่วงหน้าพาไปดูการทําเกษตรกรรมอย่างยั่งยืนนะคะการใช้ดินอย่างมีประสิทธิภาพถูกต้องและเหมาะสมจะนํามาสร้างรายได้ที่มั่นคงและยั่งยืนเช่นกันช่วงหน้าติดตามค่ะ,คะ,คะ